พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมยากอบบทที่สามข้อที่สิบสี่ถึงสิบหกบันทึกว่า แต่ถ้าท่านรู้สึกขมขื่นเพราะมีใจริษยาและมักใหญ่ใฝ่สูง ก็อย่าโอ้อวดและอย่าทรยศต่อความจริง ปัญญาเช่นนี้ไม่เหมือนปัญญาที่มาจากเบื้องบน แต่เป็นปัญญาอย่างโลก และเป็นโลกิยวิสัย และเป็นเช่นปีศาจ เพราะว่าที่ใดมีความริษยาและมักใหญ่ใฝ่สูง ที่นั่นก็มีความวุ่นวาย และมีการกระทำชั่วช้าลามกต่างๆ ข้อคิดจากพระวจนะ ปัญญาจากเบื้องล่าง หนึ่ง มีความรู้สึกขมขื่นจากภายใน สอง มีใจอิจฉาริษยาผู้อื่น สาม มีความมักใหญ่ใฝ่สูง สี่ มีความโอ้อวด ห้า ไม่ยอมรับความจริง หก มีความวุ่นวาย เจ็ด มีการทำชั่ว ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ